สวัสดีครับ มีอยู่คำถามหนึ่งที่มีคนถามกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆ นั่นก็คือ วิชามหาเวทดูดดาวจากเรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักร ดูๆไปแล้วแนวทางเนี่ยมันไปคล้ายๆกับวิชาจากเรื่องแปดเทพอสูรมังกรฟ้าก็คือ วิชาลมปราณภูตอุดร
คลุ้มคลั่งกระอักเลือด
ตกลงแล้วมันคือวิชาเดียวกันหรือเปล่า
ชีพจรอ่อนล้า
ก่อนอื่นผมขอเล่าแบบสั้นๆสำหรับคนที่ไม่รู้หรือว่าลืมไปแล้วก่อนนะ ก็คือในเรื่องแปดเทพอสูรมังกรฟ้าเนี่ยมันจะมีตัวหลักคือต้วนอี้เขาได้บังเอิญไปเรียนวิชาหนึ่งของสำนักสลานลมชื่อว่าลมปราณภูตอุดร เขาเรียนได้ส่วนหนึ่งนะคือไม่ได้เรียนทั้งหมด ซึ่งมันทำให้เขาสามารถที่จะดูดพลังหรือว่าดูดกำลังภายในของคนอื่นได้ แต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขในการดูดของมันนะนะ นอกจากนี้ในเรื่องแปดเทพมันยังมีอีกวิชาหนึ่งที่มีความคล้ายคลึงกันจนคนในเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่ามันคือวิชาเดียวกัน นั่นก็คือยอดวิชาสลายพลังของเต็งชุนชิว ซึ่งตัวเต็งชุนชิวเนี่ยก็ถือว่าเป็นศิษย์สำนักสลานลมเหมือนกัน แต่ว่าเขาแยกตัวออกไปตั้งสำนักใหม่ชื่อว่าสำนักแชร์ซกหรือว่าสำนักหมู่ดาว แต่ว่ายอดวิชาสลายพลังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการใช้พิษในการเข้าไปทำลายกำลังภายในของฝ่ายตรงข้าม แต่ว่ามันไม่ได้ดูดพลังเข้ามานะ ดังนั้นมันก็จะต่างกันอยู่พอสมควร ทีนี้พอมาในเรื่องกระบี่เย้ยยุทธจักร ซึ่งห่างจากแปดเทพอยู่หลายร้อยปีเลย มันมีวิชาที่ชื่อว่ามหาเวทดูดดาว โดยคุณสมบัติของมันเนี่ยก็จะสามารถดูดพลังคนอื่นได้เหมือนกัน หลายคนเลยสงสัยว่าอ่ะแล้วมันคือวิชาเดียวกันหรือเปล่า หรือว่ามันมีที่มาจากลมปราณภูตอุดรหรือเปล่า ในส่วนนี้ในนิยายมีคำตอบไว้ให้ชัดเจนอยู่แล้ว ตามนี้นะเขาบอกว่า ยอดวิชาดูดดาวนี้บัญญัติขึ้นโดยสำนักสลานลม สมัยปักซ้อง ซึ่งมันจะแบ่งเป็นสองกระแสนะคือวิชาลมปราณภูตอุดรกับยอดวิชาสลายพลัง โดยผู้ที่สืบทอดมาเนี่ยก็จะมีเออสกุลต้วน แล้วก็เออสำนักหมู่ดาว ต่อมาเนี่ยก็บอกว่ามันมารวมเป็นน้ำหนึ่งอันเดียว เรียกว่ายอดวิชาดูดดาว ก็แปลว่ามันเป็นการเอาสองวิชาเนี่ยมาหลอมรวมกัน ฟังดูแล้วก็น่าจะเป็นวิชาที่เหนือกว่านะ เพราะว่าเอาสองอันมารวมกัน แต่ว่าถ้าดูจากการใช้งานในเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีข้อเสียของมันอยู่เหมือนกันตามที่เขาบอกแหละว่า เขาพบว่าไอ้ยอดวิชาเนี้ยมันมีข้อบกพร่องหลายประการ คือไอ้พลังฝีมือที่ดึงดูดจากผู้อื่นเข้ามาเนี่ยมันจะย้อนทำร้ายตัวเอง ยิ่งดูดมาเยอะมากเนี่ยไอ้ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งรุนแรง ดังนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นการเอาสองวิชามารวมกัน มันก็ไม่แน่ว่าจะเป็นวิชาที่เหนือกว่า อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้สองวิชาที่หลงเหลือมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ทั้งคู่ อย่างที่บอกไปว่าตัวต้วนอี้เองเนี่ยก็ไม่ได้เรียนมาครบ และตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่แน่ว่าจะถ่ายทอดวิชาให้ใครได้ เหมือนกับว่าตอนที่เขาเรียนรู้เนี่ยคล้ายๆกับว่าเรียนรู้โดยบังเอิญซะมากกว่า ส่วนวิชาสลายพลังไอ้คาถาที่เอาไว้ฝึกเนี่ยมันก็หายไปแล้ว คือตอนนั้นอาจือลืมไว้ตอนที่ไปช่วยเฉียวฟงจากในคุก แล้วก็ลืมทิ้งไว้ และตัวสำนักเองก็ดูเหมือนว่าจะถูกกลืนไปแล้ว ดังนั้นก็เป็นไปได้สูงว่าตัววิชาเนี่ยมันน่าจะไม่สมบูรณ์ จริงๆแล้วต่อให้ตัววิชามันสมบูรณ์ส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่ามันแปลกๆอยู่ เพราะว่าโดยแนวทางของวิชาสลายพลัง มันเป็นการใช้พิษ ซึ่งมันไม่ใช่แนวทางของลมปราณภูตอุดรมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันดูดพลังไม่ได้ด้วยซ้ำ และมหาเวทดูดาวเนี่ยก็ไม่ได้มีการใช้พิษแต่อย่างใด ผมก็เลยว่ามันไม่น่าจะมีส่วนของวิชาสลายพลังเข้ามาร่วมด้วยมากสักเท่าไหร่ แต่นี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ทีนี้ถ้าเอามาเทียบกัน ดูเหมือนว่ามหาเวทดูดดาวเนี่ยจะใช้งานได้สะดวกกว่า เพราะว่ามันสามารถดูดได้ทุกส่วน ในขณะที่ลมปราณภูตอุดรของต้นอี้เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่ต้นอี้ก็มักจะดูดจากทางหัวแม่มือ หรือไม่ก็เป็นความบังเอิญที่แบบมันลงตัวพอดี แต่ตรงนี้ต้องบอกว่าตัวต้นอี้เองเนี่ยก็ไม่ได้เรียนมาครบ ส่วนซีจูเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียนในเคสดูดพลัง ดังนั้นเราก็เลยไม่ได้เห็นประสิทธิภาพสูงสุดว่าเอ้ยแบบครบๆเนี่ยมันเป็นยังไง ส่วนในเรื่องของข้อเสีย ของมหาเวทดูดดาวเนี่ยถ้าพลังที่ดึงดูดมาเป็นคนละแนวทางกัน มันจะมีปัญหาอยู่ คือมันจะไม่เข้ากัน ในขณะที่ของลมปราณภูตอุดรเนี่ยไม่ได้มีปัญหาตรงนี้ ที่เราเห็นว่าต้นอี้มีปัญหาป่วยจนกระทั่งต้องไปหาทางรักษาที่วัดมังกรฟ้า อันนั้นน่าจะเป็นในเรื่องของปริมาณซะมากกว่า บวกกับการที่ต้นอี้เองเนี่ยไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของการเดินพลัง ซึ่งพอต้วนเจิ้งหมิงสอนวิธีการชักนำพลังให้อาการก็ดีขึ้น ก็ดูคล้ายกับว่าวิชามหาเวทดูดดาวจะมีปัญหาตรงนี้ แต่มันจะเป็นปัญหาที่ตัววิชาจริงๆ หรือว่ามันเป็นปัญหาที่ตัวผู้ฝึกเอง อันนี้ก็ไว้เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กัน เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปเปรียบเทียบประสิทธิภาพของมัน แล้วก็เงื่อนไขในการใช้ออกข้อดีข้อเสียอะไรพวกนี้ รวมไปถึงรายละเอียดของแต่ละวิชาไว้แยกทำเป็นคลิปๆไปละกัน สำหรับคลิปนี้เอามาฝากเท่านี้ มีความคิดเห็นยังไงบ้างคิดว่าวิชาไหนดีกว่า ชอบวิชาไหนมากกว่า ลองคอมเมนต์ลงมาพูดคุยกันได้ ไปแล้วสวัสดีครับ